ความต่างมันมีอยู่แล้วค่ะ กับการนั่งจัดรายการในสตูดิโอค่ะ อย่างมากก็ได้แค่โฟนอินชาวบ้าน เราไม่ใช่แค่นักจัดรายการค่ะ แต่เราลงพื้นที่เพื่อที่จะช่วยเหลือและให้กำลังใจชาวบ้านด้วยค่ะ เราวางแผนเพื่อที่จะ scope งานในทุกๆเย็น กระจายทีมกำลังนักข่าวของเราไปเจอปัญหาหลายด้าน แต่สถานีประชาชนโจทย์หลักของเราก็คือ ต้องฟื้นฟูแม่สาย ต้องฟื้นฟูจังหวัดเชียงรายค่ะ ฉะนั้นเราก็เลยแบ่งการทำงานเป็น 3 เสาด้วยกันค่ะ เสาแรกค่ะ สาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานที่ชาวบ้านต้องเข้าถึงต้องได้รับคือน้ำกับไฟ เราลงพื้นที่ไปประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไปถามว่าเหตุผลอะไรทำไมชาวบ้านบางจุดจึงยังไม่ได้ไฟ เหตุผลอะไรทำไมหมู่บ้านนี้จึงยังไม่ได้น้ำและหาคำตอบมาบอกชาวบ้าน รวมถึงเป็นสื่อกลางประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ชาวบ้านนั้นสามารถเข้าถึงระบบสาธารณูปโภคได้เร็วที่สุด นี่คือหน้าที่ของเราค่ะ เสาที่2ค่ะคือเรื่องของการเยียวยา เยียวยานี้เรามองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของชาวบ้านในเวลานี้คือเรื่องของเงิน บ้านที่อยู่อาศัย เขาควรจะต้องรู้เกณฑ์ว่าเขาต้องไปหาหลักฐานอะไร เขาจึงจะได้รับเงินเยียวยา 49,500 บาท หรือว่าด้านสาธารณูปโภคอื่น ๆ ที่เขาควรจะได้รับค่ะ และอันสุดท้ายเสาที่ 3 คือการฟื้นฟูแม่สายหลังจากนี้ด้วยค่ะพอแม่สายตอนนี้ไม่เหมือนเดิม แต่หลังจากนี้จะทำอย่างไร ให้พวกเขาพลิกฟื้นและกลับมายืนขึ้นด้วยขาของพวกเขาได้เร็วค่ะ เราจะเกาะติดแม่สายไปจนกว่าชาวแม่สาย จะพ้นวิกฤตจะกู้โคลนครั้งนี้กลับมาได้อีกค่ะ นี่คือประสบการณ์ที่เราพยายามที่จะเก็บเกี่ยว และนำไปเป็นเข็มทิศในการนำเสนอข่าวในช่วงวิกฤตค่ะ